ไทยกูยังบัดนี้
เอาขีดกับไฟไหม
เด้อไปจักนอนแม่งนะเขามาอีก
เอา โอ้โธ่
แม่นว่าด้วยนิ้วก้อย
อะไรมี
ไฟลอยเด้ไฟลอยได้อย่าไปขีดลงขีดเด้
มีหยังเกาะ มีหยังเกาะ
มื้อนี้สิมาขีดไฟแช็กกับหมุนด้วยนิ้วก้อย
เอาลองเบิ่งดู
อ่าหมุนโซนบ่แม่นหมุนตัวนี้ไฟแช็ก ตัวไม้ก่อนมือ ก้อยเบิ่ง
ฮึ
มันดับมันดับ
เอาไหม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  เอา เอา เอา
เอาไฟบ่เล่นเก็ตบ่วะ
โอ้ยอยากโชว์อยู่โชว์บ่ได้
เอา
ไฟเบิ่ง ครับ
เอา เอาโอ้ยปวดสิติดเนาะ โอ้ดะ
สอง
เอา
สาม
โอ้ดะ
สี่
พุดะ
ห้า หก
ตาจะเลือด
เจ็ด
ตาจะเหลือกเพราะคนดีดและตาล เหลือกขึ้น
โอ้มามึงตากู
เหลือกขึ้นเหลือกขึ้น
มาสาธิตไฟแช็ก ด้วยนิ้วก้อย
เออ
นะ
เอา
เอาเบิ้ง
เออ
ขีดแล้วเนี่ย ขีดแล้วเนี่ย
เออผ่าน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 แต่ขอลองตาจะเหลือกมันคนดีดแล้วด้วยเหลื่อมตาบ่รู้จังใด
เอากู กูคนจอย เบิ้งพี่น้องเนี่ย เอามาแม่นดอกเดี๋ยวตั้งสติก่อน
เอาตั้งเอา
ไหลลงมา หมุนลงมาขีดแล้ว
โอ้
นี่